สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงคีย์บอร์ด Mechanical Keyboard ยอดฮิตกันนะครับก็คือคีย์บอร์ด Keychron ในต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยว่ามีรุ่นอะไรกันบ้าง เหมาะกับการใช้งานแบบไหน แล้วเหมาะกับใครบ้างนะครับ แล้วการทำงานของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร มีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังดูกันฮะ Keychron เป็น Mechanical Keyboard นะครับที่ใช้สวิตช์แบบแยกอย่างอิสระเป็นกลไกสวิตช์แยกกันนะครับสามารถดูแลรักษาได้อย่างง่ายดายและทนทานกว่าคีย์บอร์ดทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับเวลาที่พิมพ์อ่ะ Keychron จะให้ความสนุกสนานอย่างมากมายเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือทำงานนะครับสนุกมากๆเลยฮะ เนี่ยนะครับมันจะมีการพิมพ์ที่สนุกแล้วก็ให้เสียงที่เป็นแบบเออมันมันเป็น signature ครับมันก็เลยดูสนุกยิ่งขึ้นแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแยกให้ดูแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับว่าเขามีรุ่นอะไรบ้างรหัสรุ่นมีตัวไหนบ้างแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรจะอิงจาก Keychron Thailand เป็นหลักนะครับว่ารุ่นที่เขาวางขายณปัจจุบันมีรุ่นอะไรบ้างสามารถเปิดดูราคาหน้าเว็บของ Keychron Thailand ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆมากมายเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างครับไปจะมาเริ่มกันที่ขนาดไซส์ของ Keychron ก่อนนะครับผม Keychron เนี่ยจะมีขนาดไซส์ที่แยกออกเป็นอย่างละไซส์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 ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของไซส์นะครับเริ่มกันที่ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่คีย์บอร์ดที่มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ full size ก็คือจะมีปุ่ม numpad หรือว่าปุ่มตัวเลขเพิ่มขึ้นมาด้านข้างทางขวามือนั่นเองจะทำให้พวกนักบัญชีหรือว่าคนที่กดตัวเลขบ่อยๆนะครับสะดวกมากมายยิ่งขึ้นนะครับถ้าตัวเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงนะครับคีย์บอร์ดยิ่งใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับเรามาเริ่มกันที่ตระกูลของตัว C Series กันก่อนเลยครับซึ่งตัว C Series ครับเขาจะเป็นคีย์บอร์ดแบบไม่ได้ไร้สายนะเป็นคีย์บอร์ดแบบมีสายนะครับโดยการเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี Type C นะครับโดยจะแบ่งออกเป็นสองรุ่นครับได้แก่ C วัน และ C ทู C วัน จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน C ทู จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่า C วัน ไม่มี numpad แต่ C ทู มี numpad และวัสดุของทั้งสองรุ่นครับเป็น เอ บี เอส ก็คือเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนั่นเอง ทั้งสองรุ่นนะครับสามารถปรับแต่งหรือที่เขาเรียกกันว่า hot swap ได้นะครับผมก็คือการปรับแต่งกลไกของฐานสวิตช์ไม่ว่าใครจะใช้สวิตช์ไหนฮะในอนาคตเราสามารถเปลี่ยนตัวฐานสวิตช์เปลี่ยน feeling การกดได้เลยนะครับแบบอิสระการเปลี่ยนสวิตช์ก็ไม่ยากครับผมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ผมถือ K3 อยู่นะจริงๆ K3 ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนกลไกฐานสวิตช์ได้เดี๋ยวเราเข้าไปเล่ากันอีกทีนึงครับอันนี้มีแค่ตัวอย่างเวลาที่เราจะเปลี่ยนฐานสวิตช์เราก็เปลี่ยนง่ายๆเลยฮะแค่ดึง แค่นี้เองครับผมแล้วก็ใช้ตัวเขี้ยวล็อกที่เขาแถมมาในกล่องฮะดึงสวิตช์ออกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น insert รูปไปดูอีกทีหนึ่งว่า ทั้งสองรุ่นถึงจะมาแบบเสียบสายนะครับ ไม่มีไร้สาย ก็ยังให้ตัวไฟ backlight ใต้แผงคีย์บอร์ดมาอยู่ คือทุกปุ่มครับเราจะเห็นชัดตอนกลางคืน เพราะว่า Keychron เกือบทุกรุ่นจะมีไฟ backlight อยู่ด้านล่างตัวแผงคีย์บอร์ดนะครับ แต่ละปุ่มจะเห็นได้ชัดเจน และสามารถปรับแต่งได้นะครับ ตามสีที่เราชอบ หรือว่าสีที่เราถนัดเรื่องการมองเห็นได้เลยครับ เพราะเราเห็นสีไหนชัด เราก็เปลี่ยนเป็นสีนั้นได้เลย และ C1 กับ C2 นะครับ ยังสามารถปรับองศาการพิมพ์ได้นะครับ ก็คือจะมีขาด้านล่างแบบนี้นะฮะ สามารถปรับได้ครับผม อย่างนี้เลย แล้วก็ตั้งวางนะครับ แล้วแต่คนจะถนัดนะครับผม ทั้งสองรุ่นมีขาให้ปรับองศาการตั้งวางได้นะครับ และตัวคีย์บอร์ดทั้งสองรุ่นก็จะมีความหนาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รุ่นต่อไปกันดีกว่าครับ เป็นตัวที่มีรุ่นเยอะที่สุด และเป็นซีรีส์ที่มีรหัสเลขเยอะที่สุดเลยครับ ก็คือ K Series นะครับผม ซึ่งซีรีส์ K นะครับ จุดเด่นเขาจะมาพร้อมกับตัวการเชื่อมต่อไร้สายใช้บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ทั้งหมดทุกรุ่นเลย และก็สามารถเชื่อมต่อผ่านสายด้วยสาย ยู เอส บี ซี ทั้งหมดทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่จุดสังเกตง่ายๆของตัว K Series นะครับ สังเกตไม่ยากครับ ตัวอะไรที่เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบบบางครับ Ultra Slim หรือว่า Low Profile นั่นเอง ส่วนไอตัวที่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบบหนา ก็คือจะเป็นแบบคีย์บอร์ดสมัยก่อนครับ เป็นแบบหนาขึ้น แล้วก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าตัว K ที่เป็นเลขคี่ ทำให้การพกพาตัว K ที่เป็นเลขคี่อาจจะพกสะดวกกว่าเท่านั้นเอง นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ K Series นะครับผมจะได้แก่ K1 K ทู K ทรี K โฟร์ K ไฟว์ K ซิกซ์ K เซเว่น K เอท K สิบ K สิบสอง นะครับ ก็คือ K1 K สอง K สาม K สี่ K ห้า K หก K เจ็ด K แปด แล้วก็ K สิบ K สิบสอง นั่นเอง ซึ่งแต่ละ K นะครับจะมีแยกออกไปอีกนะครับ ว่ามันจะเป็น non backlight non hot swap อีกนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ K หนึ่ง K หนึ่ง เอส อี นะครับ K สาม K สาม non backlight K ห้า K ห้า เอส อี K เจ็ด ถ้าไล่ตามขนาดนะครับ ขนาดของ K เจ็ด จะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ K สาม จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ K หนึ่ง และ K หนึ่ง เอส อี จะมีอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขนาดของ K ห้า K ห้า เอส อี จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่ารุ่นที่มี numpad ก็คือ K ห้า เพราะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตระกูล K เล็กที่นะครับจะเป็นตระกูลที่ใช้ปุ่ม Gateron Switch นะครับ จากประเทศจีนที่มีปุ่มคุณภาพสูงที่สามารถ custom ได้เยอะๆเนาะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ Gateron Switch นะครับจะมีอยู่แค่ สอง ตัวครับ ก็คือตัว K หนึ่ง กับ K ห้า ครับ ซึ่งตัว K หนึ่ง กับ K ห้า เขาจะใช้เป็น Optical Switch แทน แต่ข้อดีของ Optical Switch ที่มันต่างจาก Gateron Switch มันก็คือไอตัวของ Optical Switch ครับมันมีความทนทานมากกว่า มันเหมาะกับการกดปุ่มหนักๆ ใช้งานเล่นเกมกดกระแทกกระแทกแรงๆนะครับ มันจะทนทานมากกว่านั่นเอง แต่ว่าข้อดีของ Gateron Switch คือมันปรับเปลี่ยนได้เยอะครับ มันมีสวิตช์ที่เลือกหลากหลาย แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการกดหลายๆ ครั้ง เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็มีความทนทานระดับหนึ่งนั่นเอง แต่ก็จะทนไม่เท่า Optical Switch นะ แค่นั้นแหละ และ K Series ที่เป็นตระกูลเลขคี่นะครับ ทั้งหมดเลยจะมาพร้อมกับขาตั้งปรับองศาของคีย์บอร์ดได้ ยกเว้น K หนึ่ง กับ K ห้า ที่ไม่มีขาตั้งปรับ แบตเตอรี่อ้างอิงจากการเปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับในการใช้งานของคีย์บอร์ดนะครับ K หนึ่ง K หนึ่ง SE จะอยู่ที่ ประมาณ สามสิบแปด ชั่วโมง K สาม V สอง และ K เจ็ด อยู่ที่ สามสิบสี่ ชั่วโมง ส่วน K สาม Non Backlight นะครับ ไม่มี Backlight จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง การใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับกับการไม่มีไฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว Non Backlight ของ K สาม ครับ ไม่สามารถทำการ Hot Swap ได้ก็คือเปลี่ยนฐานกลไกได้นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ K สาม ที่เป็น Non Backlight ไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ ส่วนในรุ่นที่เหลือนอกจาก K สาม Non Backlight ในตระกูลเลขคี่นะฮะสามารถ Hot Swap ได้ทุกตัวเลยครับ เปลี่ยนฐานกลไกได้ แต่คุณต้องเลือกฐานกลไกให้ถูกให้ตรงรุ่นด้วยนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นอ่า Optical Switch ด้วย อันนั้นต้องใช้สวิตช์เฉพาะของเขาเลย K ห้า และ K ห้า E นะครับ แบตจะอยู่ที่ สามสิบ ชั่วโมงครับ วัสดุใน K Series ที่เป็นเลขคี่ทุกรุ่นนะครับ จะมาพร้อมกับบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียมบวก เอ บี เอส นะฮะ ส่วนตัว K หนึ่ง K ห้า นะครับ จะเป็นอลูมิเนียม ต่อกันที่ K Series ในเลขคู่กันบ้างครับผมได้แก่ K สอง นะครับ K สอง เป็นตัวยอดฮิตของทาง Keychron นะครับ จึงทำมาตอบโจทย์ที่หลากหลายมากฮะอ่า Keychron Thailand เนี่ยนำเข้า K สอง มาหลากหลายรุ่นมากครับ ได้แก่ตัว Non Backlight Non Hot Swap นะครับ แล้วก็ K สอง V สอง ครับ K สี่ V สอง K หก K แปด K แปด Non Backlight K สิบ และ K สิบสอง ครับ ถ้าไล่ตามขนาดของไซส์คีย์บอร์ดนะครับ K สิบสอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ K หก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ K สอง ทุกตัวนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ K แปด ทุกตัวอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน K สี่ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ K สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตอะไรไหมครับว่าตัว numpad จะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือ K สี่ กับ K สิบ รุ่นใน K Series นะครับจะเป็น Gateron Switch ส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นตัว K สอง Non Backlight กับ K แปด Non Backlight ครับที่จะใช้เป็น Keychron Switch นะครับ จริงๆแล้ว Keychron Switch นะครับก็คล้ายๆกับ Gateron Switch เลย ซึ่งมันสามารถใส่สวิตช์ร่วมกันกับ Gateron Switch ได้ ตัวที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนกลไกของสวิตช์ได้ก็ตามชื่อเลยครับเป็น K สอง ตัว Non Hot Swap และตัวที่ไม่มีไฟ backlight ใต้ปุ่มคีย์บอร์ดก็ตามรุ่นเลยครับเป็น K สอง Non Backlight กับตัวของ K แปด Non Backlight ฮะ ฟังก์ชันการปรับองศาในตระกูลเลขคู่ของตระกูล K นะครับผมมาให้ปรับทุกรุ่นนะครับ มีขาให้ปรับตั้งตามองศาการใช้งานทุกรุ่นครับและวัสดุของตระกูล K ที่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับจะเป็นอลูมิเนียมบวกกับ เอ บี เอส นะครับแบตเตอรี่หากเปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับตัวของ K Series นะครับที่เป็นเลขคู่มีอายุการใช้งาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงทุกรุ่นครับยกเว้นตัวที่เป็น non backlight ทั้ง สอง รุ่นนะครับก็คือ K แปด กับ K สอง ที่เป็น non backlight อ่ะตัวนี้จะมีอายุการใช้งานสูงสุดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ต่อกันที่ตระกูลสุดท้ายนะครับ เป็นตระกูลท็อปสุดนะครับของตัวของ Keychron ก็คือตระกูล Q ครับ ตัว Q ที่เป็นตัวท็อปสุดของแบรนด์ของ Keychron นะครับ ผมจะเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถปรับแต่งได้ทุกส่วนประกอบของคีย์บอร์ดนั่นเอง ตัว Q ทุกรุ่นนะครับจะมีปุ่ม knob มาให้นะครับ ซึ่งเป็นตัวของการปรับระดับเสียง หรือว่าปรับการตั้งค่าต่างๆ แล้วแต่ว่าเราจะเซตได้เลยนะ อย่างเช่นเรื่องของการซูม การปรับระดับความสว่าง การปรับเพิ่มลดเสียงเป็นต้นนะครับ รองรับระบบ คิว เอ็ม เค นะครับ แล้วก็ วี ไอ เอ นั่นก็คือการตั้งการสั่งงานของปุ่มต่างๆครับ สามารถปรับด้วยโปรแกรมได้เลยนะครับ ว่าแต่ละปุ่มเราจะสั่งงานแบบไหน แบบนั้นนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยก็คือการปรับปุ่มต่างๆนั่นเอง สามารถปรับได้อย่างตามใจชอบเลย วัสดุของทั้งสองรุ่นนะครับ จะมากับ body ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะหนักที่สุดในทุกๆรุ่นนะครับ หนักกว่าทุกๆรุ่นเลย และไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แปลว่า Keychron ทั้งหมดที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้จะมีแค่ตระกูล K Series เท่านั้นครับ การเชื่อมต่อของตระกูล Q จะมาพร้อมกับสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ผมก็สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี C ได้เลย และไม่มีการปรับขาตั้งวางนะครับผมก็คือมาเซตที่มันโค้งรับยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะไม่มีขาปรับระดับมาให้ แต่ว่าทุกรุ่นนะครับมีไฟ อาร์ จี บี มาให้นะครับทั้งสองรุ่นเลย แล้วสองรุ่นนี้ล่ะต่างกันยังไง ตัว Q2 ครับมีขนาดอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว Q3 มีขนาดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองฮะความแตกต่างของสองรุ่นนี้สรุปง่ายๆเลยฮะ Keychron ทั้งสามซีรีส์ที่กล่าวมานะครับรองรับทุก โอ เอส นะครับไม่ว่าจะเป็น Android iOS Windows Mac โอ เอส นะครับสามารถรองรับได้หมดเลย ขอแค่ทุกคนครับปรับสวิตช์ให้ตรงกับการใช้งานของเราแค่นั้นเองครับเพราะว่าตัว Keychron เขาจะมีตัวสวิตช์ให้ปรับ โอ เอส ตามการใช้งานของเรานั่นเอง ตัว K Series ที่สามารถเชื่อมต่อไร้สายได้นะครับ จะรองรับการเชื่อมต่อสูงสุด สาม เครื่องหรือว่า สาม device นั่นเอง เราสามารถกดปุ่มตัว เอฟ เอ็ม ด้านล่างคีย์บอร์ด แล้วก็เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม ตามได้เลยฮะแล้วก็เป็นการ pairing แล้วก็ค้นหาชื่อตัวรุ่นนั้นๆ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับผม Keychron ทุกรุ่นนะครับ จะมีสวิตช์ให้เลือกอยู่ สาม สวิตช์ครับ ได้แก่ Red Switch Blue Switch Brown Switch ซึ่งแต่ละสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆเลยครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่ครับ โดยที่ Red Switch นะครับ จะมีน้ำหนักกดที่เยอะที่สุดนะครับ แล้วการกดจะเป็นกดจังหวะเดียว อันนี้อธิบายแบบบ้านๆนะ มันเหมือนกับการกดแค่จังหวะเดียวครับ แต่ Blue Switch จะเป็นการกด สองจังหวะครับ แล้วดังที่สุด เสียงจะต๊อกแต๊กแล้วแบบดังมากฮะ ดังที่สุดเลยในซีรีส์ สุดท้ายตัวของ Brown Switch เองนะครับ เขาจะอยู่ระหว่างกลางฮะ ระหว่าง Red กับ Blue ซึ่งเสียงเขาจะไม่ดังเท่า Blue แต่เขาจะได้ feeling การกด สอง จังหวะเหมือนกับ Blue และตัวไหนกดและเด้งมากที่สุด ก็คงต้องบอกตรงๆครับว่ามันคือ Blue Switch แล้วก็เสียงดังที่สุดด้วย ส่วนใครที่อยากจะแบบกดและเด้งหน่อยก็ได้ก็เป็น Brown Switch ก็ได้ครับ แล้วถ้าใครที่ชอบคีย์บอร์ดสมัยก่อนๆนะครับ ที่ว่ากดไปเจอเลยอะไรเงี้ยก็คงจะต้องเป็น Red Switch ครับ เพราะมันมีน้ำหนักการกดที่เยอะที่สุดและเสียงเบาที่สุดด้วย การเลือกซื้อคีย์บอร์ด Keychron ครับง่ายนิดเดียวครับ ขอแค่คุณเลือกให้ได้ก่อนครับ อันดับแรกนะฮะผมอยากให้คุณเลือกของการเชื่อมต่อก่อน เรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยสำคัญครับว่าคุณอยากได้บลูทูธหรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้บลูทูธคุณไปซีรีส์ K เลย แต่ถ้าคุณไม่อยากได้บลูทูธแบบมีสายอย่างเดียวก็ได้ครับ คุณก็มาซีรีส์ C กับซีรีส์ Q ตามมาด้วยไซส์ของคีย์บอร์ดครับ มีแค่น้ำหนักแล้วก็ความหนาความบาง บางเป็นเลขคี่ ส่วนหนาเป็นเลขคู่ ถ้าในตระกูล K นะครับ จำง่ายๆแค่นั้นเอง ลองเลือกกันดูครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำดับที่สามนะครับ ก็คือการเลือก Layout เลือก Layout ก็คือเลือกลักษณะเปอร์เซ็นต์ของคีย์บอร์ด ยาวขนาดไหน อยากได้ปุ่มเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ หกสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่คุณอย่าลืมนะว่า แปดสิบ ไม่ใช่ แปดสิบ ไปนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบที่มี numpad ก็คือจะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทางฝั่งขวามือที่ให้คุณกดปุ่มตัวเลขได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะการเลือก Layout เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะคิดหนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่ของโต๊ะทำงาน หรือว่าพื้นที่ของการใช้สอยนะครับ ลองวัดลองเทียบกันดูครับว่าอยากได้แบบไหนครับ มันแต่งแล้วมันสวย ซึ่งตัว Keychron เองเนี่ยเขาจะพ่วงเรื่องการแต่งห้องแต่งโต๊ะแต่งอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย เพราะว่าคีย์บอร์ดเขาก็เป็นความรู้สึกให้ความเป็นแบบมินิมอลแล้วก็เป็นตัวของตกแต่งแล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างง่ายดาย ส่วนตัวผมเองผมก็คิดว่าเออมันมันสวยนะ เวลาที่มันวางบนโต๊ะเนี่ย material มันดีมากเลยฮะลองไปพิจารณากันดูนะครับ แล้ว Layout นะครับมีผลต่อการพิมพ์ด้วยนะครับ คุณอย่าลืมนะว่า Layout ยิ่งแคบอะครับนิ้วเรายิ่งติดกัน มันจะทำให้คีย์บอร์ดลั่นได้ง่ายมากเลยนะฮะซึ่ง Layout ตัวนี้ครับเป็น Layout แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมยังมองว่าเวลาที่เราพิมพ์อ่ะมันก็ยังแอบว่ามีแบบอ่านิ้วชิดติดกันบ้างนะเวลาที่เราจะพิมพ์งานพิมพ์อะไรเงี้ยก็จะมีลั่นกันบ้าง แต่ถ้าใครที่อยากพิมพ์สบายๆนะครับไม่เกี่ยงเรื่อง Layout นะครับผมแนะนำให้ไปตัวที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดีกว่าครับเพราะเขาจะแยกปุ่ม Layout อย่างชัดเจน แล้วก็ส่วนตัวของคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีพื้นที่กว้างในการพิมพ์ มันจะทำให้พิมพ์สะดวกยิ่งขึ้นครับผมมีปัญหากับ Layout มากที่สุดในตัวของ K4 ซึ่งตัว K4 ตัว K4 ครับเขาจะมีตัว numpad มาให้ แต่ว่าตัว numpad เขาครับดันไปติดกับปุ่มลูกศรที่ไปฝั่งขวามือนะครับทำให้เวลาที่ผมกดเลขศูนย์นะครับความคนคนเคยชินกับคีย์บอร์ด full size ที่มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง มันก็ไปถนัดกดเลขศูนย์ตรงที่เลขศูนย์มันใหญ่ๆเนาะแล้วมันไปติดกับตัวของฝั่งขวามือครับมันทำให้เรากดเลขศูนย์ทีไรมันจะเป็นลั่นปุ่มขวามือตลอดเลยที่เป็นลูกศรขวามือตลอดเลยลองไปพิจารณาดูกันได้ครับตรงนี้สุดท้ายที่อยากจะให้เลือกกันนะครับก็คือเลือกตัวกลไกสวิตช์ครับทั้งสามกลไกสวิตช์เนี่ยมันมี feel การกดที่ไม่เหมือนกันเลยทุกคนลองเลือกดูนะครับว่าชอบการกดแบบไหนถ้าเราอยากได้เงียบๆไปสีแดงฮะถ้าเราอยากได้ที่แบบมีเสียงนิดนึงแล้วก็ตัวของการกดเนี่ยเด้งสู้มือมากขึ้นก็มาสีน้ำตาลแต่ถ้าเราอยากไม่ต้องละรอบข้างเราใช้คีย์บอร์ดอยู่คนเดียวอยากกดมันกดสนุกขอเสียงดังไว้ก่อนมาสีฟ้าได้เลยครับเป็นสองจังหวะแล้วเด้งสู้มือดีมากๆนะแต่ถ้าใครเป็นสายปรับแต่งคีย์บอร์ดนะครับแนะนำเป็นตระกูล Q เลยครับแต่ว่าตระกูล Q มีข้อพิจารณาตรงที่ว่าเขาไม่มีตัวการเชื่อมต่อไร้สายมาให้นะฮะแล้วก็ไม่มีบลูทูธมาให้นั่นเอง แล้วอีกอย่างนะครับตัว Q นะครับ ถ้าคุณอยากได้ numpad นะครับ คุณซื้อแยกนะครับ จะเป็น Q ศูนย์ ตัวนั้นก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นแค่ตัวเลขอย่างเดียว Q ศูนย์ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทแล้วเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันว่ากี่บาท ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะ ใครที่ชอบปรับแต่งมาตระกูล Q ได้เลยครับ เพราะแต่งได้ทุกชิ้นส่วนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเลือก Keychron ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ เพื่อนๆชอบคีย์บอร์ด Keychron ตัวไหนมากที่สุดครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้นะครับ เดี๋ยวมีคอนเทนต์ดีๆ มาให้รับชมกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ